สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลดี้กาก้า เวลตี้ ยาคลายเครียดนะคะ ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับใหลลุ่มหลง ชาติจะคงดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย ป๊าด บอกให้ตื่น ให้ได้แฮงมานอนบัดนี้ เวลตี้จ๋า ตื่นได้แล้วลูก ลูกสาวน้อย น้องเวลตี้ ตื่นเร็ว ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับใหลลุ่มหลง ป๊าด แฮงบอกให้ตื่นแฮงนอนเด้อบัดนี้ แม่อย่ากวนนางเด้อ นางอยากนอน เวลตี้ เวลตี้เอ้ย อากาศดีจ้ามื้อนี้ นอนบ่ลุกเลย ตึงตึงตะรึงตึงตึง ตึงตะรึงตึงตึง ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว แมงดางำน้อยเอ้ย ป๊าด ปากแม่ หล่าตื่นไหมลูก น้องเวลตี้ น้องเวลตี้เอ้ย ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับใหลลุ่มหลง ชาติจะคงดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย จักชั่วโมงแล้วนี่ นอนอยู่นี่แต่มื้อคืนนี่ พุ้นน่ะ แนมเบิ่งบ่ลุกเด้ แม่อย่ากวนเด้อ สินอน แม่อย่ากวนเด้อ สินอนแล้ว เวลตี้สินอนแล้วแม่ โอ้ย มีความสุขขนาดเกิดเป็นแมวก็ได้ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย นอนซะลูกหล่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย